กลุ่มปตท.มุ่งมั่นสู่ความเป็นผู้นำในการดำเนินธุรกิจตามแนวทางการพัฒนาอย่างยั่งยืนที่สอดคล้องกับหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงโดยการสร้างความเชื่อมั่นต่อผู้ที่มีส่วนได้ส่วนเสียผ่านการดำเนินงานที่เป็นเลิศโปร่งใสและมีการพัฒนานวัตกรรมอย่างต่อเนื่องรวมถึงการส่งเสริมและแสวงหาพลังงานทางเลือกที่ประหยัดปลอดภัยปราศจากมลพิษเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมและตอบโจทย์การพัฒนาอย่างยั่งยืนอย่างเช่นพลังงานแสงอาทิตย์ที่ได้มีการทดลองใช้ตามสถานีบริการน้ำมันต่างๆของปตท.ครับ
ร่มๆดีนะครับคุณกฤษณะตรงนี้
โอ้นี่ร่มนะฮะแต่อยู่กลางแดดเปรี้ยงเลยนะครับ
ร่มไหมครับ ครับกลางแดดเปรี้ยงเพราะว่าหลังคาเนี่ยใช้โซลาร์เซลล์
อ๋อ
ผลิตไฟฟ้าจากพลังแสงอาทิตย์ซึ่งในปั๊มนี้เนี่ยก็มีแผงโซล่าร์อย่างนี้สองชุดนะครับส่งไฟไปใช้ที่ร้านกาแฟอเมซอน
อ๋อ
พลังงานที่เป็นพลังงานเชื้อเพลิงฟอสซิลเนี่ยใช้แล้วหมดไป
อ่า
เพราะฉะนั้นถ้าเราสามารถจะปรับเอาพลังงานธรรมชาติที่ใช้เขาเรียก renewable พลังงานหมุนเวียนนะครับเพราะแสงแดดมาทุกวันนะฮะสามารถจะนำมาใช้เป็นพลังงานไฟฟ้าได้เนี่ยก็จะทำให้เราลดการใช้พลังงานที่เป็น
อ่า ครับ
fossil fuel ลดการปลดปล่อยก๊าซเรือนกระจกขึ้นไปในบรรยากาศวันนี้เริ่มมีต้นทุนในการผลิตเนี่ยถูกลงมาเรื่อยๆนะครับก็เริ่มสามารถที่จะเข้ามาแข่งขันได้กับพลังงานที่มาจากฟอสซิลแล้วนะครับตอนนี้ก็มีทางกระทรวงพลังงานก็เปิดให้ประชาชนทั่วๆไปเนี่ยสามารถที่จะเสนอที่จะติดตั้งแผงวงจรโซล่าร์เนี่ยนะครับบนหลังคาถ้าช่วงที่ใช้ก็ใช้เองช่วงที่ไม่ใช้ก็ส่งคืนเข้ามาในระบบสายส่งนะครับแล้วได้รายได้ด้วยนะครับก็มีอยู่
อ๋อ อ๋อครับ
เมื่อวันที่ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเจ็ด กรกฎาคมที่ผ่านมาที่ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ได้มีการประชุมวิชาการนานาชาติเรื่องวิศวกรรมฟื้นฟูสมรรถภาพและเทคโนโลยีสิ่งอำนวยความสะดวกโดยมีการจัดแสดงเทคโนโลยีและนวัตกรรมเพื่อผู้สูงอายุและผู้พิการโดยกรมส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ร่วมกับศูนย์เทคโนโลยีอิเล็กทรอนิกส์และคอมพิวเตอร์แห่งชาติสำนักงานพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติหรือสวทช.ในงานนี้จะมีอะไรน่าสนใจขนาดไหนและจะมีส่วนช่วยพัฒนาคุณภาพชีวิตคนสูงวัยและคนพิการให้ดีขึ้นอย่างไรไปชมกันครับ
วันนี้เราก็มาสู่โลกจำลองแห่งอนาคตของประเทศไทยและกรุงเทพมหานครนะครับเริ่มจากทางลาดก่อนนี่ฮะทุกจุดนี่ซ้ายขวาหน้าหลังเลยนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
จากนี้ไปนะถ้ากรุงเทพและเมืองไทยเรามีรถเมล์ชานต่ำเราก็จะมานั่งรอรถเมล์อย่างนี้นะครับ อ่ามีรถเมล์ชานต่ำแล้วสวัสดีครับลูกพี่ครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
เราก็ต้องมีรถนี่โดยสารแบบส่วนตัวส่วนตัว
ใช่แล้วค่ะ
มาดูครับในงานนี้ก็มีสินค้าที่จะมาตอบโจทย์ชีวิตที่สะดวกปลอดภัยมากขึ้นของผู้สูงวัยนะครับ
ใช่ค่ะ
และก็ผู้พิการด้วยนะครับ นี่ครับพาหนะแห่งยุคสมัยอีกอย่างหนึ่งของกรุงเทพมหานคร
ใช่แล้วค่ะ
ก็คือรถแท็กซี่วีลแชร์อารยสถาปัตย์สำหรับพ่อแก่แม่เฒ่าและผู้พิการที่ใช้รถเข็นนี่นะครับ อันนี้คืออะไรนะครับนี่
แล้วนี่ก็เป็น
ที่นี่คือ Vivo Bene Village ครับ เป็นที่พักสำหรับผู้สูงอายุที่เชียงใหม่ที่ดอยสะเก็ดครับผม
อีกหนึ่งมหาอำนาจอารยสถาปัตย์ของประเทศไทยและประชาคมอาเซียน
ใช่ค่ะ เอสซีจ
เอสซีจี นี่ครับ
ีค่ะ
แต่นี่ในการจัดงานเนี่ยมีที่สำคัญสำคัญสี่เรื่องนะครับ อันแรกก็เป็นการประชุมทางวิชาการ ประเทศไหนมีประสบการณ์ด้านใดก็มาแลกเปลี่ยน ส่วนอีกอันหนึ่งซึ่งนับว่าเป็นไฮไลท์มาตลอด ก็คือเรื่องการประกวดสิ่งประดิษฐ์ ของนักศึกษานะครับ แล้วปีนี้ที่ต่างกับ ปี <coughs> อื่นคือเราจะมีคนมาบรรยาย เกี่ยวกับเรื่องกองทุนที่จะช่วยนำ เอาสิ่งประดิษฐ์ ไปสู่อุตสาหกรรมให้ได้ ผมก็อยากเชิญชวนให้ท่านผู้ฟังผู้ชมนะครับ ได้เข้ามาร่วมงานกันตั้งแต่ ยี่สิบห้า เป็นต้นไปนะครับ
ช่วงหน้าไปชมการแข่งขันการออกแบบและสร้างหุ่นยนต์เพื่อสังคมกันบ้างครับ